ต่อเพิ่งเห็นไปลงปฏิทินกับทางช่องวันด้วยเป็นไงบ้างอ่ะอยู่ๆตัวไปต่อไปโผล่ที่ช่องวันด้วยในปฏิทินของช่องวัน
อ๋อสนุกดีครับคือพี่บอยกับทางผู้ใหญ่อะฮะเขาเหมือนกับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นปฏิทินแรกของช่องวันเขาไม่เคยมีมาก่อนแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากทำกิมมิคพิเศษคือชวนนักแสดงข้างนอกที่เคยร่วมงานกับช่องวันบ่อยๆแล้วก็แบบเหมือนกับ เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะเป็นการเหมือนกับร่วมเป็นการ collab กัน ก็รู้สึกว่า ให้เกียรติแล้วบวกกับปีนี้ผมจะมีโปรเจกต์กับช่องวันด้วยที่น่าจะ on ในปีนี้เหมือนกันแต่น่าจะหลังภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ก็เปิดได้ตรงๆนะว่าใช่คือปีนี้ผมจะมีโปรเจกต์กับช่องวันเป็นโปรเจกต์ใหญ่แน่ๆแล้วก็ น่าจะ on ปีนี้แน่ๆครับ ก็จริงๆผมว่าความสัมพันธ์ผมกับช่องวันยังรักกันเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าพี่ๆก็จะรู้ว่าผมเป็นนาดาวบางกอกถูกไหมแต่ว่ามันก็เหมือนกับ บ้านใกล้เรือนเคียงที่ เอาจริงผมให้เกียรติช่องมากนะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ช่องวันนะฮะเพราะสุดท้ายผมก็เคยอยู่ ผมก็เคยไปเล่นกับทางช่อง3รวมถึงที่อื่นๆด้วยอะไรเงี้ย GMM 25 ก็เคยไป ผมว่าผู้ใหญ่ทุกช่องก็น่าจะเข้าใจผมชัดเจนว่าผมอยู่ที่ไหนและผมเวลาผมไปผมให้เกียรติเขาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะถึงเรื่องสัญญากับทางนาดาวค่ะณตอนนี้ก็คือยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะน้องต่อ
ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับคือผมถ่ายละครอย่างเดียวเลย คิดว่าเหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแปลงน่าจะมีการเรียกเข้ามาคุยกันแต่ว่าไม่มียังไม่มีคุยครับ
ระยะเวลาก็คือยังบอกไม่ได้ใช่ไหมคะว่ามันเหลือประมาณเท่าไหร่ค่ะน้องต่อ
เดี๋ยวนะฮะ เหมือนว่า ผมเริ่มเซ็นตอนนั้นเนี่ยเป็นแม่เซ็น ก็ต่อกันมาเรื่อยๆครับ
อ่า
แถวๆนั้นครับพี่
มีเหงาไหมคะมีเหงาไหมน้องๆในค่ายรวมถึงเพื่อนเองก็อ่ะโอเคอาจจะแบบแยกย้ายไปทำในสิ่งที่แบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยน้องต่อเหงาไหม
อ๋อ โอเค เข้าเรื่องแล้วอันนี้เข้าเรื่องแล้ว ไม่เหงาครับพี่คือจะบอกว่า คือมันไม่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอ่ะ สิ่งที่ผมไม่เคยลืมคือเราโตมาด้วยกันความสัมพันธ์มันไม่ได้เปลี่ยน แต่ผมรู้สึกว่า เราโตพอที่จะยอมรับการตัดสินใจแต่ละบุคคลได้แล้วคือสุดท้ายแล้วผมว่าทางเดินแต่ละคนมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะฮะวันหนึ่งการที่คนเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเจอทางเดินชีวิตตัวเองใหม่มันไม่ใช่เรื่องแปลกใครจะรู้วันหนึ่งผมอาจจะเจอทางอะไรใหม่ๆของตัวเองก็ได้แล้วผมอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยฉันอยากวิ่งตามความฝันทางนี้ก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ
พี่ถามตรงๆเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดครั้งนี้ถ้าหมดสัญญาครั้งนี้ต่อจะอยู่กับทางนาดาวต่อไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเขายังอยากให้ผมอยู่นะไม่รู้อ่ะ เพราะผมก็รักที่นี่พวกพี่ก็รู้เอาง่ายๆมันก็ดูชัดเจนอยู่แล้วมาตั้งแต่แรก ก็คือผมรักนาดาวรัก GDH มากอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะก็ผมว่า ให้เป็นฝ่ายผู้ใหญ่ตัดสินใจก่อนแล้วเราค่อยมาตัดสินใจร่วมกันน่าจะเป็นทางที่ น่าจะดีกว่าครับ เพราะจริงๆสุดท้ายแล้วสมมุติว่า แบบอยากอยู่อะแต่ว่าเขาไม่คิดแบบนั้นมันก็ <laughs> เข้าใจปะแบบไม่รู้อันนี้ไม่รู้ใช่
14 กุมภาค่ะวันอย่างวันเกิดเราเองมีเตรียมแผนอะไรเป็นพิเศษหรือว่าจะไปดินเนอร์กับคุณหวานใจไหมคะ
ก็ อยากถามคุณโอไมคอนก่อนเหมือนกันฮะว่าแผนคุณมียังไงบ้าง ผมจะได้ตามคุณถูกอะฮะเพราะตอนนี้คุณก็มาแบบที่ว่าผมไม่ได้คาดการไว้แล้วคุณก็มาหาก็เลย เดี๋ยวขอถามคนนี้ก่อนนะช่วงนี้ผมรู้สึกว่าสนิทกับเขาสุดเลยฮะตามข่าวเรื่อยๆจากพี่ๆทุกสำนักเลยฮะ
อัปเดตเอาเนาะ
จริงๆแล้วเขาเป็นมือที่สามสำหรับคู่เราเลยใช่ไหมคุณโอไมคอนเนี่ย
เขาเป็นคนที่ทำให้ผมต้องมีระยะห่างครับพี่
ความรักบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะต่อขาช่วงนี้ วัน
ครับ
ได้ไปเที่ยวอะไรกันบ้างไหมเอ่ย
ก็จริงๆคือ มันยากมากเลยครับพี่ด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นนะฮะ แล้วจริงๆคือ ผมมีกองอยู่ด้วยอะ กับทางพี่สันนะฮะกับช่องวันก็ จริงๆไม่ค่อยได้ไปไหนแบบ เป็น ไม่ได้ไปจริงจังขนาดนั้นคืออย่างตอนปีใหม่ที่ผ่านมาก็ แม่ผมเกิดวันที่1ก็คืออยู่กับแม่ ก็เลยแบบเหมือนกับมันก็มีไปเที่ยวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ไม่มีเป็นทริปแบบจริงจังขนาดนั้นนะเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันคือโชคดีที่ยังรอดจนถึงทุกวันนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ปวดสำหรับช่วงโควิดบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะต่อเรามีแบบนอยเหมือนคนอื่นๆไหมคะกับการทำงานเองที่แบบบางงานอาจจะต้องห่างหายไป
น้อยครับน้อยมากด้วย ผมนอยช่วงแต่ว่าผมนอยแค่ช่วง6เดือนนะครับล็อกดาวน์6เดือน เพราะว่าตอนนั้นผมโดนเต็มกราฟเลยพี่ไม่แบบเห็นบางคนเขามี4เดือนบ้างอะไรบ้างแต่ผมนี่6เดือนเต็มกราฟ แล้ว เป็นช่วงเวลาที่นอยแต่ก็ได้อะไรกลับมาเพราะว่าพอผมไม่เคยได้พักงานนานขนาดนี้ฮะพอเราได้พักปั๊บเหมือนกับ ได้มาคิดทบทวนแล้วก็ได้อะไรใหม่ๆกับชีวิตตัวเองเหมือนกันว่าแบบ เหมือนกับ เหมือน เหมือนอย่างตอนล็อกดาวน์มันมาแบบที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะฮะแต่พอผ่านมันมาได้ผมจะรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมพร้อมที่จะยอมรับอะไรที่มันแบบไม่คาดคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ